สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะ สัปดาห์ที่ สิบหก หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารไทย สี่ ภาคนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูข้างในกันเลยค่ะ อาหารไทยสี่ภาคมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะจ้าเด็กๆ ภาคกลาง อาอาหารภาคกลางเป็นอาหารที่มีความหลากหลายทางด้านรสชาติ และมักนิยมทำจากกะทิเครื่องแกง เช่น ผัดไทย แกงต้มยำกุ้ง อันนี้คืออะไรคะ แกงมัสมั่น ห่อหมกปลา แกงเผ็ด และแกงเขียวหวานนั่นเองค่ะ แต่อาหารภาคกลางมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ แต่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูประมาณ หก อย่างนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปอาหารภาคเหนือเป็นอาหารที่มีรสชาติแบบกลางๆ มีรสเค็มนำเล็กน้อย เช่น ข้าวซอยไก่ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มทานกับกากหมูอร่อยมาก ไส้อั่ว ข้าวซอยไก่ แกงแค และน้ำพริกอ่องนั่นเองค่ะ อาหารทางภาคเหนือก็มีมากกว่านี้นะคะ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูประมาณ ห้า อย่างนะคะเด็กๆ ต่อไปภาคอีสาน เป็นอาหารที่มีรสจัดและรสเค็มนำจากน้ำปลาร้านั่นเอง อาหารภาคอีสานที่ขึ้นชื่อได้แก่ ไก่ย่าง ลาบหมู ส้มตำแซ่บๆเลยค่ะเด็กๆ ยำไข่มดแดง แกงอ่อม และข้าวเหนียวที่ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ อาหารไทยภาคอีสานมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ แต่คุณครูยกมาให้ดูแค่ประมาณ สี่ถึงห้า อย่าง แล้วก็จะมีอาหารข้าวที่ทานกันเป็นประจำก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ต่อเลยค่ะ ภาคใต้ ภาคใต้เป็นอาหารที่มีรสชาติจัด ไม่ว่าจะเป็นรสเค็มรส เอ่อ เปรี้ยว นิยมใช้เครื่องเทศมากๆ เช่น อ่า อันนี้แกงเหลือง คั่วกลิ้ง แกงส้มหรือต้มส้มนะคะ อ่า ผัดสตอใส่กุ้ง และข้าวยำโอ้น่ากินทุกเมนูเลย ภาคใต้ก็มีอาหารมากมายเช่นเดียวกันนะคะ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูห้าอย่างนะคะเด็กๆ โอเค งานสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนนับจำนวนรูปภาพและเติมจำนวนตัวเลขลงในช่องว่างสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง พร้อมกับระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้ให้เขียนตัวคอระฆังนะคะ และแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษสีชมพูวันนี้ให้เขียนตัว I ice cream ตัว I พิมพ์ใหญ่และ I พิมพ์เล็กนะคะ และก็แบบฝึกหัดคัดตัวเลข วันนี้ให้เขียนตัวเลขหนึ่งไทยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย